คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
มันย้ำคนถือเดี๋ยว <laughs> นี่นั่งโจอยู่
เจ้าจะค้านผิดติ
ว่าการผิดเจ้าก็เบิ่งเอาดิ เขาเจ้าก็บอกแบบฉันเขาเจ้าลงอย่างเขาเจ้าก็มักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกพันรวมทุนเนาะ
ผู้ค้านผิดกูไปเลยนะข่อย
เอินเสียคนไง
เพื่อสิถือดา
เออเชื่อคนง่าย
ข่อยที่สิถือดา
ก็สันได้สิได้ผัวฝรั่ง
ข่อยที่สิถือดา
อาเจแรก
เชื่อง่ายแล้วจังว่าได้ผัวฝรั่งฝรั่ง
แบงห้าร้อย
ข้างหลัง
หนึ่งสองสามสี่คุณได้ก็ไปด่าก็ไปด่าผู้ผู้ค้าน
ห้าสอง
ด่าผู้ค้านจะถือ
ห้าสอง
ข่อยแล้วสิถือดา
ห้าสอง สี่สอง ห้าสองสี่สอง หนึ่งสองสามสี่ห้า
เบิ่งถ้าผู้เจ้าแทงแบบว่าใจสะบงเลยเย็นมีไผถือหรือแทง
หาเอียวเห็นไหม
ได้อยู่บ่
สี่เอียวนี่สามใบแล้ว
ค่ะ
หาเยอะบ่
แม่น
เอาได้ไม่หายเอากัน
บ่ไปมักหาเอาให้ยังหา มักหากับสองนี่จะยังสิมาอย่าง
เจ้าบ่คือเจ้าหรอกเจ๊เนี่ยของเจ้าของ
ลืมเนาะ
ลืมเราไป
ตำนี่แหละ
บ่หากับสองละมาตาเนี่ย
เอาเอี่ยวสามตัวแล้วมาแดมถั่ว
หืม
เอี่ยว
หก
โอ้หกสามเอียว
จัดเด้บอกกับบอกแล้ว
ปาเทโท
ตำ
สั่นเปลี่ยนเลย
เรียบร้อยเลยอย่าย่ำเขาลงบ่ออกเนาะต่ำสาม
เศร้าแจกเลยวะ
เอียวต่ำเพื่อน
ออกมาสิบเอ็ดคน
บ่มีโปกูหมดนี่
ถึงจะเด้งตามเท่าไหร่
ผู้ใดเตะตามผู้นั้นได้
ถูกไหม
ทำลายเป็นไรเนี่ย สอง
สองพัน
โอ้
หกหกก็สูงอยู่เลยตัวนี้
แปดแจก
หกว่าสูง
อืม เป็นไฮโพสหกก็สูง
พะเยาดีแท้ไม่ไอเจเนี่ย
มันมีโปเด้เด้เบิดโปแล้วเงินสิเบิดอ่ะ
อ๋อแม่นบ่
ตกกระยาวเอาได้บัด
เอาแท้ได้ป่ะเนี่ยเอาแท้แล้วนะ
เอาเทนาเอาแท้แท้
เอาแท้แล้วนะ
อ้อยมาโดดแล้วเจ๊
อืม อ้อยมาโดนแล้วนะ
จักสิใส่ตัวใดดี
ปล่อย ปล่อยให้ได้เงินโดนแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า
เบิ่งเพิ่นน่ะติทางข้างทางแอบเพิ่น
ปล่อยให้ได้เงินโดนแล้วนะ หายังดีวะ หาสอง
หาหยังก็ดี หาสามติ
หาสอง
หากลางตัวเลย
หาสองหาสี่ดู หาสี่สองมาดูกัน
กันไว้
โอ้หกสามมาเนี่ยอะไรนะ
หนึ่งพัน
พันหนึ่ง
จะแทงหกจะมาไปอยากหกสาม
แทงข่อยแทงหกวันที่ใส่นี่เจ้า
ไผของไผ
ไว้หาหกข่อย
โอ้เจ้าก็บอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะยายเจ๋
ของว่าไปสั่นนะ
บอกไปจั่งซั้นบอกมันแทงถึกไง บอกว่าถึก ไปสี่สองมาเลย หืม เอาหกสามกับหกห้าไป
หกสามตัวไปอ่ะ
มันหกพันพอดีเนี่ย
ฮะเกินแล้วบ่เอามาใส่นะเอาออกมาสองพันนี่
รู้ว่าหกพันพอดีของข่อยสองพันของเจ้าสามพัน
หกสามไปเลยมันเดี๋ยว
สาม
สามเอียวสี่
สี่สาม
สี่สามเอียว
อืม
พอลงบ่
บ่มีสอง
บ่บ่ลง
กินคือเก่าเนาะอองสิกันเลยเนาะ
กินจะได้ก็บอก
เอาหนีไปซื่อเนาะ
นี่จะนี้ไปซื่อ
น่ะ
อืม
มันเข้าไปเอาตัวอื่นซื่อ
ๆจะนี้จะแทงบุงจะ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 บ่สะบงนะ
เราเป็นแต่ปลาอยู่แล้วนะเราสั่น
หนึ่งสองสามสี่
สี่
หนึ่งสอง สาม
สามห้า
นี่ใส่ถือ
อีกห้าร้อย
สามห้าสิ
อืม
สามพันห้าบ่
อืม
อืม
ต้องติงต้องติงข้างล่างแล้วบ่ <laughs> เป็นติงโตนี่บ่ถือจักเทื่อแหม
มา จะให้โปรโมชั่นงาน
นายเจเด้วะ
ติงต่ำแล้วบัดนี้ ไป
นี่เอาจัก ห้าหมื่นก็พอดอกไว้เนื้อหันให้มันจะขึ้น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
อืม
เจ๊มีหกปะ
ห้าสอง
เจ๊ว่ามีหกปะ
หาสามที่ลงไป
บ่
น่ะ
หกหันเต็งไปโดด
สามใบลงอีกสอง
ตามเขาเนี่ยมึงเห็นแต่สีมันแดงจะคืนอยู่
ห้าสามสอง
ข่อยเอามาได้หก
เห็นสีแดงจึงคืนอยู่ตอนนี้
ห้าสามห้าสอง อันนี้ สองพันเด้อ
อืม
อืม
ติ่งสูง ไปสามเอียวเลย สามเอียว
จะเห็นเป็นข่อยบ่เปิดเบิ่ง ข่อยเห็นแต่สี
ห้าสามเอียว
สี่อีหลี
สี่
แน่
ห้อย
เขาว่าแดงสีแดงคือคืนอยู่ข่อยว่า
โอ้ยเป็นจังไงอีนี่
สูงปะนี่สูงปะ
อุ้ย
เอาสูงกว่านี่สูง
ได้เขย่าบ่นี่
เอ้าเขาเยาอยู่เนาะเขาว่าแดงคือคืนอยู่ก็ว่าสี
ป้าเอาไปใส่ซีแล้วเนี่ย
โอ้ตาของพี่ดื้อดีเนาะ
เอ้า แม่นอยู่บ่ไม่ใช่เจ๊บ่ได้เขย่าเลย
เขย่า เขย่าจะได้แต่งหลวด
สี่ สี่แดงจึงครึ่ง
ปาดมาหลายโพดอีหยังวะ
เห็นสีแดงจึงครึ่ง
เห็นสีเด็ก
ไฮโล
โอ้ตาข่อยมันมีอันใด้
โอ เงิดหลายวะ
ตาข่อยมันมี
ใจเพิ่นไหมสูงเพิ่นนะ
โอ้
โอ้
สูงเขาได้หลาย
ถ้าข่อยว่าเขย่า
สูงสองพัน
เรียนสอง
มันสิมาสิพี่เด้
เอาติงสูง
ถ้ามันเรียนหกมาเออแม่นอยู่
เออ
โอ้
สีแดงจึงครึ่งเลยนะ
ผู้เดียวบ่เห็นแต่สีดี
ข่อยยากข่อยก็บ่ใส่ซีเดียวเอามาใส่หาเสย
สร้างเป็นเนาะ
โอ้ปวดดอกเดี๋ยวก็ได้เจ๊
ไหวไหวได้เด้อนี่
อืม
ใบหวยไหลเลยเด้อค่ะ
ไม่ยังหรอจัว
จังมาดีนะจะแทงไหนจะบอก
แทงซี่กันแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก
อย่างหนึ่งความไหลหวยไหล
เต็งสอง หกสอง ต่ำสอง เต็งห่วยโอ้ข่อยลงหกอยู่ว่าง หนากว้างกว่ากันแล้ววะ ได้รถ
ไป
ตำเอียว
ทำเนี้ยก็ไป
หกสองเอียวเนี่ยกินสิมาตัน
หกพันหมดนะ
อืมหกพัน
หกตำ หกตำหกเอียว
อืมเอาหรอกอัน มันแพงผด
อืม แพงโพด
นี่อันหาแนว
สี่พัน
สี่พันเนาะ อ่าสี่ ลูกขยันไอเปิด
มาหกมา
หก
หกห้าสาม
หกตะก่อน
ก่อนเดียว
อ่าเอียวเป๋าเอียว
ขุนเห็นบ่
ป้า
อีกโอ้ยตายละ ไฮโลมันมันมาจากไหนมันคือมากระรอกกระเดียได้ใหญ่นี่
คือเบสะ จังหวะ
อะไรเธอจำได้บ่เนี่ย
เออเป๋าสี่เป๋าเอียว เอีย
โหดมาเหลือแต่ว่า
จังสี่แหละ
เขย่าจังไหนนี่คือไปสั่น
จังหวะเลยนะ
เล่าสั้นนะ
ฮะ
แต่สู้สันยังสี่แหละ
อุ้ย
มันนึงกันต่อหาต่ออีแล้วซะดีดี
หนึ่งสองสาม้
โอ ยเขย่าออกแต่ลูกตองมันก็บ่ไหวแล้ว
สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้
โอ้ยคุณ ถ้าจะไรสะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเออจักแล้วเขาขายขาดเลยหนึ่งสองสาม
ตำยองข่อยดิ ตำยองข่อยล่ะ ข่อยลงหกสอง
สี่ห้าหก
โอ้ยตายละ
โอ้ย ตายตายตาย
เป็นทรงนี่
เป็นส่งนี่
โอ้ยตายละ ก็บ่ถึกแล้วเนาะสด
ที่เดือ
ลูกขาเสี้ยนตัวนี้ ลูก
ฮะ
ซื้อไม้ใส่เจ
ปากเสี้ยน
ฮะ
ลูกนี่ซื้อไม้ใส่คือกระโดดกระเดียแท้
โอ้ยนี่แหละถ้ามาหากินแซ่เป็นแสนกระหยอดมันคือกัน
โอ้ย
ได้เป็นล้านกระหยอดมันนี่แหละ
เมีย ต้องให้เรามาถึงเมีย
ตายตาย ไฮโล
หกสามก่อน
อืม
สามสี่ห้า
มันมี มันมีหกเลย
มันสิลบหลังมาสี่นี่ ว่าสี่กับสองละ โอ้ยหกห้าเนี่ยเอาแล้วหกห้า หกห้าหกสูงยังละใบ ได้ทำสองเลย อืม เต็งสองอืม อุ้ยเต็งเอี้ยววะน่ะ
อืม
อืม
เต็งเอี้ยวไป ไม่ใช่เต็งต่ำเลยหนากว้างๆนี่ เออ
อืม
อันนี้สองซื้อบ่
เออเต็งสองซื้อเลย เอาเปิดเลยวะเนี่ย
เออ
หกสี่
โอ้เต็งเอี้ยวอีหลี
เอียว
ห้าสี่เอี่ยว
เออ
อันนั้นจะลงอย่างเดียว
บ่ได้
ต้องหาเดียว
เออบรรลุ
มันมีสอง
บ่ได้บ่ได้หยัง สองกินไป
เอาสี่สองให้กิน
บ่มีเนาะ
มันมีสองอยู่เลยสั
ใส่สี่สองไว้ใส่สี่เอียวหาสี่เอียว
เบิ่งอยู่ หกลบก็บ่ได้ได้บาทผมบืนขาดเลย โอ้จ่ายที่งานงาน
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ เอา
ตามคอยเอาแล้วนะ
อืม
ฮะ ก็เอาไปเลย
เขาเต็งเต็งหาใบหนึ่งเพิ่นเอาเสีย
คอยเอาคอยเอา
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไป
ยังจ่ายเท่าไหร่พันห้าหมื่นห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่
สามใบ
อ่ะหมื่นห้า
ห้า
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก
อันนั้นเต็งเอาไปเลยไปซ้ำเต็งห้าไปนะ
เราไปเล่นนะซ้ำเต็งหาเจ้าหละ
เออ
เสียงหวยตำเอียวเว้ย
ทำยองเพิ่น
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาเอาอีกที
เอา
อันนี้ตามได้นี่
ตำเอียวหุ่นตำเอาไปแล้ว
ตำเอียว
นี่ตำอันนั้นตำเอียวด้วยน่ะ
ตำเอียวเลยนะ
หุ่นตำเอาไปแล้ว
เอ้า
เอาอีกห้าพันเพิ่มอีกห้าพัน
ก็ยังมันกล่องอยู่นี่
ตำเอียว
ในกองยังไงมันยืนตำเอียวแล้วน่ะยายเจ้
จ่ายไหมสิ
อุ้ยเพิ่มอีกห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ยเนาะ
อืม
ดิ
กี่แม่น
อืม
กินได้ได้เป็นบ้า
อืม
ได้ได้เป็น
นี่เห็นว่าคันคันเขาเจ้าถึงนี่เพิ่นจะเป็นสวงใครได้แต่เพิ่น
ยายสวง
เออ ใครได้แต่เพิ่นได้นะเพิ่นสิโหบเอาโหบเอารถ
ยายสวง
คันคนถือเพิ่นสิเป็น จังไดบ่
จังสี่แล้ววะเต้
ยายสวงยายส
เออ
เอาเอา
วง
<laughs> เอากะเจ้า
อย่าปากแฟนกับคนสีจมไหมฮะ
อย่าปากแล้วแฟนคลับเขาเสียหาย
ยายสวง
เนาะเจ้าเฮ็ดบ่ถูกอีหลีเนาะ มันตำเอียวสิว่าตำเนาะ
จะเบาร้ายเขาก็ยังหายจะได้
ทายกระทางแล้ว
เวลาเจสิจ่ายเงินนะอย่าปากเขาบอก
คันเจ้าตายบ่ถูกเจ้าก็ถึงให้คือกัน
ยายสวง
เอฟซีก็บอกว่าเวลาเจจ่ายเงินนั่น
เออ
อย่าเบาสวนดิ
อืม
จะบอกสวน น่าสบง
มันสิสวง
เต็งต่ำนี่ อืม ไฮโลก็ ช่วงนี้ไม่ได้ตำ ตำเอียว
หกสามสอง
ตำเอียวตำซียิ่งแดงกันนะท่าน
หกสอง นี่ละ หกสามสอง
ไฟติ่ง
บอกเก๋มันหกสามสอง
อ่ะหกสามสอง
อ่ะเจ๊ข่อยเมาแล้วตาเนี่ยตานี่ข่อยบ่มักน้ำแล้วทั้งหมดนี่เลย
อืม
นอกจากตัวนี้กับตัวนี้กับเนี่ยนอกจากม้วนนี่ กับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่
เบา
ส่วนนี้บ่เอานอกนั้นรอบนอกนะเอาวัดรอบนอกเลยตัวนี้ก็เอาเต็งหกเต็งห้าตัวเต็งไปเต็งต่ำ
ด้วย เอาไปใส่เลย อืม อืม
ตัวนี้ไปใช้ผ้าปาก
อืม
อ่ารู้เรื่อง
ตอนนี้เขาอยู่ตรงจะตอนตัดสินใจอ่ะเปิด
ผ้าปากเต็งต่ำ
หกเสีย
ผ้าปากเต็งต่ำจ่ายก็ไม่เท่าไรหรอก
นั่นแน่
เรียบร้อยผ้าปากคอยเรียบร้อย
พาปาก
อันนี้เต็งต่ำนี่ นี่เต็งต่ำ
อืม
ไปลงผ่าปากหมดเลยหกสามสองอะไรไม่มีนะกินหมดนะฝั่งนี้
นี่จะไปเอาเนาะ
ว่าได้เอากินไปสามสองจ้ะ
ทุนอันหนึ่ง
อืมกินไปได้สั้นนะอันนั้นคอยเมาได้นะหาเอี้ยวเออหกเอี้ยวมาเออ อะไรจะกินเท่านั้นหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หาปัญหา
หาห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
แปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้แรก
เดี๋ยวแดกอยู่ก่อน
แดกกินเลย
เอาอันนี้เพิ่นเอามาให้ใส่นี่
มาแต่เต็งต่ำ
มาติดเต็งตามเยอะเปล่า
แลกรถ
อันตัวนี้แลกไปนี่
ไม่ยังสิบ่ฝาก
อันนี้นี่
อืม
เนี่ยเอาเจ้ากินไปตามสามนี่
สิบห้า
เออกินเอาเอางานใจมัน เอาละตาคอยว่าคอยเมารถ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไร
สิบห้าใบไว้ดิ
มาสิบห้าหมื่นห้า
อืม
<laughs> ใจมาหมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเป็นสิบห้า
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
หนึ่งสอง สามสี่
สอง
ห้าหกเจ็ดแปด
สาม สี่สิบห้าโอเค
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบ
รู้เรื่อง
พ่อนับเป็นเดี๋ยวเห็นเลยแต่
สองสิบสาม
ปัจจุบันที่ใจถือว่าขนาดนั้น
อืม จ่ายสิบสี่สิบห้าไป
อ่า
จ่ายเงินก็แม่นอยู่หรอกสองสามสี่
เจ็ดพันหา
ห้าหกเจ็ดแปดแปดพันห้า
โอ้แปดพันหา
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดพันห้า หมื่นเจ็ด โอเคไหม
แปดแปดพันห้าบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หมื่นเจ็ด
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดไป จบ
โอ้
เนี่ย
จากนอกไม่ยังหาวกาแฟใส่ที่จักสี่ซอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้
เจ็ดแปด
ฮันได้เบียร์
ไว้
โอเค
ไประเบียบดิ
เอา
กระป๋องหนึ่ง
ไปบ้านเนี่ย
โอ้ฟองเดียว
กระป๋องหนึ่งแบ่งกันกิน
มันสิพยาธิสิตะ
กินอิ่มพอดี
บ่อิ่มบ่อิ่มบ่เอา
เอากินน้ำง่วงพอดี
บ้านอาทิตย์เจอกันอย่าง มันเกิดดูคน
อาทิตย์เดียว
เสีย
เดือนจะมง
คุณเนี่ยถูกนึ่งก็ถูกเลย มันเกิดดูกับพฤติกาคนเสีย
หนึ่งสองสามสี่
จักจักปี
ห้า
สี่ปี
กี่ปีเต็ม
พฤติกรรมที่ยี่สิบแปดวันอาทิตย์พอดี
อืมหนึ่งสองสาม
หยุดเลยงานนะ
หยุดงานแล้วเดือไปสามอยู่ให้เนาะ
อืม สามเอียว หนึ่งสองสามสี่
โอ้ยมันสิตายบ่คือหาวกระดอกกระเดียเด้อเอ้ย
จังหวะเอาหมายมาในน้ำกับสุขวคือ
โพดโพด อันเฮ็ดงานกันอยู่นั่งอยู่ซื่อๆหลับได้นี่คันแม่นมื้อนี่ แต่ว่าอยู่ดีเวทนี่
ไปสองเอียวให้นะ
ดูดีเวทด้วยกัน
เออว่า
โอเคไหม
เอาแต่ในบ่เมาหรอกเปิดเลยอืม
บ่เมา บ่เมาถือเดี๋ยว
ไปลงทุน
มันมีหก
บ่เมาถือเลยเห็นบ่
มันมีหกมีหา นั่นแน่
เต็งสี่
สี่สี่ห้า
มีใครถือมั่ง
ไปบัดเนี่ย
เงียบ
นั่นละ
เงียบสมัย
ตายเบิ่งแล้วว่าไหม
เงียบแล้วบ่บาทนี่สี่
เออ
สี่กับสองดอกโอ้โหใส่
อืม
ง่ายๆเลยนี่เด้อ
ว่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ค่าเขาถึงผมเป็นยัง
สี่ ห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยได้พันหาพี่น้องเอ้ย
โอ้
เอาสนันละเอาอะไรเหรอ
ยังไงอยู่เนาะ
ได้ตังดวง
ได้ค่าซ้ำหนึ่ง
อืม
ได้ตังดวงตังใด พันห้าเอาละปานี่เบิดมือมือหนึ่งก็บ่ได้ได้พันห้าเฮ็ดงาน
อืม
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตำบ่เจ๊
จังบ้านนี่มันยังคิดบอกอยู่ยังแนมหายไปสิออกยังบ่ มันบ่สอดเลยจ้องบ่สอด
สอง เอี่ยวอ่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า เต็งสองกับเต็งสี่
ห้าสอง
ลดสี่สอง ห้าสองบ่เอาหรอก เอี่ยวอ่ะยืดใส่ตำเอี่ยวให้แน่น่ะเต็งเอี่ยวอ่ะยืดเลย
ติงเอียวติงเอียว
ยืดใส่ตำเอี่ยวเลย เออ ค่ากำไรบ้างดู
บ่มีแดงหวด
เต็งหาเลย
เอ้าบ่มีแดงก็ติงหาซะ
อ่ะเปิดรถ
ไป มันสิออกแยกก็บ่อยู่แดง
สี่สอง
ห้า
นั่นสี่สองอีหลีเรียบร้อย หาสี่สองสิบเอ็ด
หาสองเป็นหาสองอยู่ หาสองเป็นเพื่อนหาเพื่อนเอาไปเลยกินเบิร์ดเลยนะเออเอาไว้เราลองหาสอง
หาสอง อืม กินแต่ตำอย่าไปจับถือเบิดทั้งนั้น
สอง
นอกนั้นถือเบิดกินแต่ตำกับตำเอี้ยวนะ
เต้นถือเบิด
อืมยายเบิดบาทนี้หาสี่สองสิบเอ็ดเสียเงินตัวนั้น
กระเป๋ามาผูก
สิบเอ็ดเสียเงิน
เสียเงิน
เวียดเสียเงิน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใช่ไหมเต็งสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ของคอยเต็งซี่อ่ะ
อืม นึกว่าเต็งหา
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สาม สี่ห้า
แม่นหรอบ่
<coughs> ไปเดี๋ยวไปดู
เต็งสองสี่พันนะมั้ง ห้าพันไว้
แค่หาพัน
เอ้า ว่าสิลงหา
ง่าย
หนึ่ง
สามไปลงหาสองอันนี้ก็ยังลงหาสองอีกสอง
ห้าพัน
สอง
หา ได้อีกเสย
สามสี่ห้า
ลองหาสองกับสองหาเลย
เต็งสอง
เออได้อีกเสยว่าสิลงสามหา
ได้ช่วย ลูกวิทย์ว่าเงินได้
เออ
เอ้ย
หนึ่งสอง
ลงสองหาลงหาสองอีกเสยไหม
สามสี่ห้า
อ่ะสี่สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ตอนนี้นางมึงเพิ่นตัวนี้
อ่า
โอ้
น้องกินกินคนเดียว
โอ้ ว่า
จะ
น้ำ
สิลง
แม่นเนาะ
ว่าสิลงตัวนี้หาสอง